ดู mid lane ขอบคุณห้าร้อยดาวคุณเสกสิทธิ์ครับผม
You die.
อยากให้ไป เจอกับนิกมานะครับ
Yet your failure lives on.
อยากให้กลับไปเจอนิกม่า
น่าจะ น่าจะเมามันอยู่แล้วถ้าเจอกับนิกมาครับผม สักซ่าผมเข้ามา recheck ครับลุยกันไปฮะ เข้ามาครับ
Radiant's courier has been killed.
ย้ำต่อครับผมทางด้านตัวของฝั่งท็อปสันตีครับตีจริงของมัสซี่ครับ จับล็อกกันไปต่อเนี่ยครับผมตีใส่หน้าหนองลิมครับ ลิมโยกจอยกลับมาเราแล้วก็ฮิวขึ้นไปฮะ ตีติดชิวมัสลี่ผมฟาดลงลิมครับฟาดรัวตบทุกคนตบเป็นลูกฮะอีกสี่วิเบลเดดไซได้ครับผมอาจจะมีแตกพ่ายฮะ มีแตกพ่าย มีแตกพ่ายท็อปสันเอาสุดครับ double kill ครับผมแล้วทางด้านตัวของฝั่งแฮสเคนครับผม โดนไล่ล่ามีเบลเดดไซผมและ Telekinesis cooldown แฮสเคนครับ ใจแอนคู เบดฟูรี่ปั่นใส่เต็มแฮสเคนตายไปผมสกอร์เป็นศูนย์สามฮะ เงินนำอยู่ สองเค ครับ OG ครับมาเต็มแล้วคุณ เปิดไปครับอิงสเวลแล้วก็คอมโบเบดฟูรี่ฮะใส่เต็มๆแล้วก็เจอสโตกออฟเฟดปาดไปฮะเรียบร้อยฮะ
Radiant's courier is dead.
โดดไปครับผมแล้วพายมอสปริงดักครับจังหวะนี้จับยกไปต่อ Telekinesis ครับผมสโตกออฟเฟดปาดฮะบอลเดไซฟาดลงไปผมแล้วก็เดรเกอร์อัดยับต่อผมที่ด้านของลิมลิมตายฮะทางด้านนี้อีกครั้งได้ปาดมากับซักซ่า
สู้สู้ครับพี่แบ้ง
ตีเข้าไปใส่นั่นแฮสเกตครับผมแฮสเกตถอยได้เปล่าเลยทางด้านนี้สองเฟดปาดไปกับแฮสเกตครับโยกมาก่อนแปลงร่างหลบหนึ่งสเต็ปครับทางด้านท็อปสันท็อป สันหลบ damage ไปผมแต่ยังโดนครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
debuff อยู่ครับลด damage เดร เกอร์ปาผ่านเข้ามาซักซ่าผม
Radiant are scanning for enemies.
warp กลับได้ว่าวาร์ปกลับแล้วด้านท็อปสันตีดูดเลือดไปผมแต่ว่าตัวของเดอะสวอปกองไม่อยู่ตีเคลียร์ไว้ก่อนครับท็อปสันโนเทียวครับผมพยายามประคองให้กับเฟดโบชีดมาที่ด้านของท็อปสันและโนเทียว
Radiant's
ชูกุชิก็มาครับผมทางด้านเอสโฟครับแล้วยิงเข้าไปต่อฮะทางฝั่งโนเทียวเรียบร้อยฮะสกอร์เป็นหนึ่งต่อห้าครับ
Land.
เอ็มมาแล้วลูนเฮสผมลิมและบนนี้ครับผมท็อปสันตีแฮนสเกตตายแปลงร่างหลบ
Radiant's bottom
damage อีกครับท็อปสันโอ้โหแบบเปรี้ยวซ่าและชูกุชิถอยออกครับเอสโฟท็อปสันหาเหลี่ยมในการตีครับผมมิงด้านของทีแดนเนี่ยโดนครับผม stun จากลิมไปเรียบร้อย double tag มาเอสโฟครับเก็บนั่นท็อปสันกับคืนสกอร์เป็นสองต่อหกครับ ด้านบนนี้ครับบีบใส่โนเทลไปฮะ โนเทลโดนยิงยัดยัดต่อครับ stun ส่วนทางด้านเอสโฟเอาอาร์พีเซฟมาผมเต็มข้อเอสโฟแตกแล้วจะเอเลยจ้ะ สกอร์เป็นสองต่อเจ็ดครับ ขึ้นมาผมทางด้านสกอตเอิร์ธใส่เข้าไปผมทางด้านโนเทลก็พยายามโยกถอยอิงสเบลครับจุกเป็นมาต่อเขาก็หลบซัดกับผมโซบายจะขึงไว้แต่ไฟเผานั่นโนเทลตายฮะสกอร์เป็นสามต่อแปดครับเงินนำอยู่ ห้าเค ผมทางด้านทีม OG เอามาโซบลายจับขืนกันไว้ครับผม มิดวันสับโอมิสแลนมาครับผมใส่เต็มที่ด้านโดของฝั่งเอฟ จี เอฟ จี ไม่ตามผมหลุดออกไม่ได้แล้วเป็นฟูรี่ปัดทำไปก่อน อาร์ พี พื้นไปครับผมถึงด้านเซฟครับถอยย้ำต่อซูเปอร์โนวาผมค้ำด้านบนกันไว้ครับผมทศสันมาฟาดมาเดไซไปครับแล้วซูเปอร์โนวาระเบิดเข้าเต็มวูคองบานย้ำต่อครับยังแก้ไปได้ผมถึงด้านลิฟตายครับโครดิสวอปผ่านเข้าไปครับเล่นในวูคองเคลียร์เดอะสวอปทิ้งไปก่อนฮะโยกผ่านเข้ามาครับเอสวอเข้ามาจับผู้ชายหนึ่งนายหรือเปล่าไอ้เทรเกอร์ปาเข้าไปที่ด้านของมิดวันมิดวันเบดฟูรี่ไปก่อนแล้วก็ซันเรปาดเข้าไปฮะ เดี๋ยวด้านนี้ครับผมแพ็กกันไว้อยู่ครับแฮนสเกนครับยังไงดีครับเซนที่ก็ปักต่อหน้าแฮนสเกนผมเอาไว้รีเช็คนั่นวีเวอร์ บอลเดไซฟ้าลงเต็มๆครับผมแล้วก็ไซเลนใส่ เอส โฟร์ เอส โฟร์ เจออิงสเวลครับแต่ดาเมจปิดไม่ลงจับยกเทเลคนิซิสมาก็ปี้ไปผมส่งออฟเฟสปาดลงย้ำต่อใส่โนเทลโนเทลเรียบร้อยโซบายคือพูดไว้ฮะจะทำอะไรไม่ได้ครับผม มิดวันผู้เชล่าครับเก็บตังค์ซื้อแบนเตอร์สไตล์ครับขาดเงินอยู่พันหนึ่งฮะ ไล่มาบีครับดูมอัดไปที่ด้านของมิดวันครับเบดฟูรี่ค้างไปฮะ ต้านดาเมจดูไม่ได้นิดหน่อยแล้วซูเปอร์นว่าเปิดไปผมทบสันเก็บตุกาผม เข้าไปก่อนแล้วตอนนี้ไข่แตกไปผมเจอไล่ล่าผมและมิดวันก็ตายคู่กับหน้าตัวของซักซ่าไปฮะล่างนี้บาเดไซไปแล้ววอลวูคองมานมาอาร์พีรวบใส่วูคองล็อกไปสามครับผมบาเดไซฟาดครับตีกวาดย้ำๆผมจะได้โดนนี่ก็เบบี้ตายลิฟตายเอ็มจีตายครับเหลือเอสโฟไงต่อครับมีใครเตะบอลมาให้ มาใส่หน้าตัวเอสโฟแล้วชูกุชิปาดเข้าไปหันหน้าทอปสันทอปสันเจอยิงดับเบิลแชร์ครับผมตามหลังเป็นกระโดดถอยออกก่อนครับผมทอปสันรอดไปได้เลือดเหลืออยู่ร้อยหนึ่งครับผมช็อคเวฟหนึ่งก็มาต่ออีกทีครับทางด้านนี้ซันเรย์ปัดปาดไว้ผมสกีเวอร์กับผมก๊อปปี้กระชากสวนไปแฮนสเกนแต่ก็ไม่รอดดีๆครับส่วนแฮนสเกนครับ นะก็ช่วยครับ เอส โฟร์ ฆ่าด้านของเซฟไป เอส โฟร์ ไล่ล่าต่อครับผม ซื้อมาเป็นเดโซเรเตอร์ครับท็อปสัน สายจักรฮะ ซักซ่าโดนดักหรือเปล่า เอส โฟร์ แวบฟาร์มไหมหยอดไฟสเปรดมาครับ ซักซ่าไม่มีอีคราได้ผมแต่ก็หาไม่เจอฮะ สเกนอีคราได้ปาดมาบาเดไซฟ้าลงที่ด้านดูมครับดูมลิมถอยออกได้หรือเปล่าท็อปสันตีครับแบบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวและก็ละลายครับลิม บาเดไซฟ้าแล้วก็บอกสเกเวอร์กระชากไปใส่เอส โฟร์ บูคอกมาต้อนรับครับผมหลังโลชานะ ไม่มีซื้อเกิดครับเอส โฟร์ แล้วนี่ดูไปเลยเปล่าเจอโซบายไปดับเบิลเซเลนย้ำต่อก๊อปปี้โซบายไปเหมือนกันครับทางฝั่งนี้ดับเบิลไปครับจับดับเบิลดูไปเลยมิดวันเก็บนั่นเอจีสไปบอกแล้วอาร์พีจับรวบมาสี่แล้วแล้วก็ซูเปอร์ว่าใส่สี่ย้ำต่อผมโอมิสแลนกวาดย้ำไปผมแตกสามครับผมเรียบร้อยวอลโบคอมโบไปฮะทางด้านนี้โกเบบี้ถอยครับผมเหลืออยู่คนเดียวครับ อาร์ พี สี่ ครับผมแล้วก็สับย้ำต่อนี่โกเบบี้วาร์ปกันไม่ได้บอลเลไซฟาดอยู่ไม่ทันนะฮะ แปดต่อสิบเก้าเงินนำอยู่ เก้าเค ครับ OG ครับ อาร์ พี แบบเต็มข้อครับเมื่อกี้อยู่กันเป็นกลุ่มนะ ทาวเวอร์ไปครับผมสเปกเตอร์เปิดฮอนไล่มาผมโซบายจับถึงได้ดูไว้ต่อฮะมิดไว้ผมพยายามถอยมาย้ำต่อเคลียร์เดอะสปอร์ตทิ้งกันไปฮะ อันตีซุปเปอร์โนวาเคลียร์โซนออกไปก่อนอีกทีครับผม
Middle barracks under
ทางด้านอีกราได้เปิดใส่นี่ก็เบบี้ไปโอมิสแลนฟันเข้าเต็มที่ เอฟ เอ็น จี เอฟ เอ็น จี ลากดาบมาก่อนอีกทีฮะ เอฟ เอ็น จี ซื้อเกิดได้ครับแล้วนี่เบดฟูรี่ปั่นถอยกลับมาครับมิดวัน อินิบิตเดือดกันไว้ที่ด้านของปามิดวันของชูชี้ยกออกครับผมเอสโฟ สันเลปาดเข้าไว้ผมแล้วก็สตันย้ำต่อครับลิฟสตันสองฮะ แล้วก็ อาร์ พี จับรวบมาเต็มๆที่นั่นเอสโฟส่วนด้านลิฟตายไปก่อนครับเอสโฟทำแลบไม่ได้ผมเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับซื้อเกิดมาเอสโฟฐานด้านดีกว่าเบบี้ครับไล่ไขต่อทอมสันตีครับอัดเข้าไปจากนอนก็ค้ำมาอยู่ครับมิดวัน นี่ครับแอนสเกตโดนกระชากเปล่าครับเซฟกระชากพลาดไปครับด้านบนนี้ไล่ตบครับทอมสันตบยับยับครับเจอกันไปสี่หนึ่งครับทอมสันตายครับแล้วตรงกลางนี้คอนเมโทใส่เข้าไปเอาเคลียร์นั่นบาแรกไปหนึ่งบาเดไซฟาเลยครับผมแอนสเกตงานตีไม่ออกเจอไฟสเปนจานั่นซักซ่าซักซ่าซันเล่ให้ครับฮิวแล้วก็เผาเลือดฝั่งตรงข้ามฮิวเพื่อนเผาเลือดฝั่งตรงข้ามกระชากสกิเวอร์มาที่ เอ็ม จี เอ็ม จี โดนสับยับไปคริคอลคริคอลย้ำต่อเรียบร้อยครับคิลลิ่งสปีดด้านของมามิดวันฮะนี่ก็ไม่มีเข้ามาตีใส่ย้ำต่ออีกทีจับยกเทเลคริซิสไปที่ด้านของกริมโซแล้วตอนนี้มีดูมันลงไปที่ด้านของเซฟเซฟพยายามถอยออกแล้วนี่กริมโซครับผมโนเทียวตายเบดฟูรี่วาร์ปกลับไปได้ส่วนซักซ่าก็วาร์ปกลับไปด้วยเช่นกันครับดูไล่ล่ากันอยู่ที่ด้านตัวของแม็กนันแม็กนันเจอแดรกเกอร์เข้าไปต่ออีกทีครับกำลังจะหมดแล้วเข้ามาสต็อปครับผมแล้วก็ตีย้ำมาต่อเซฟครับผมสไลด์ไปหนึ่งแล้วก็สกีเวอร์อีกหนึ่งครับผมบลิงออกไปได้ผมดับเบิลนะทรีดิสแทนกันเลยทีเดียวครับ โอ้ทริปเปิลไทม์
Is Dire going to let that middle tower fall?
มาเป็นด้านโอของเอ่ออาร์ออสการ์ดีครับเจคนอตฮะบาเดไซฟ้าลงหยุดกันไว้ยังไม่จบอยู่แค่นั้นครับผมแต่ยังไงต่อนี่ก็ไม่มีหัวท็อปสันไล่คอนเมทิโอลงไปเอาสะดุดสตันใส่นิโกนิโกตายผมเจอสับคลีแตกไปที่เรียบร้อยช็อกเวฟผ่านเข้ามาลิมไม่รอดผมเจอสวนเข้าไปจากนั่นทีม OG ครับไล่เดินเซฟนานไปหน่อยครับผมเขาเกิดมาสวนกันไปฮะแล้วก็ push lane กันต่ออีกรอบครับผมที่นั่นทีม OG ฮะ
Radiant's bottom tower is under
อยู่นั่นอยู่สิบแปดเค OG บอลเดไซฟ้าลงแล้วสกิลว่ากระชากมาครับผมแทนสเกนรอนเปล่า ยังไงต่อบอลซ้อมเหยียบช่วยกันไว้แฮนสเกนหนีออกไม่พ้นครับผมเจอคริติคอลมาฮะชูกุชิมาด้านหลังครับเอสบอลแล้วปล่อยเดอะสวอมลงไปครับเคลียร์เดอะสวอมย้ำออกกันก่อนฮะ ยิงไฟสเปซใส่เข้าไปเอสบอลก็ชูกุชิถอยออกเหมือนกันฮะ ทางด้านลูบิกมีซื้อกันก็สโมกมาต่อครับทอมสันขึ้นบ้านมากับนั่นมิดวัน นี่ซุ่มอยู่ครับผมตรงนี้มีออสเตอร์วอลครับส่องไว้อยู่ครับของนั่นทีมอาริอันฮะ ทาวเวอร์แตกไปแล้วก็ตีนั่นบาแรกไล่คอนเมทิโอ นี่ก็เบบี้ครับรอตัดหรือเปล่าสเปกเตอร์เกอร์ครับแท็กเข้าไว้ที่ด้านของทอมสันเป้าเดซไซฟาดลงสาม อาร์ พี สามแล้วก็วูของสามกระชากอีกสามครับผมโอ้ my god double kill นั่นมิดวันเลยฮะ แล้วก็เข้ามาใกล้ๆอย่างนี้โอมิสแลนด์เปล่าสับเน้นสเปกเตอร์เปิดฮอตมาครับซูเปอร์ว่าใส่ไปแล้วครอบยำๆของจีจีครับลิมฮะ โอ้เป็นจังหวะเมื่อกี้ครับทอมสันครับ ทอมสันเบลเดซไซฟาดเปิดสามครับผมนะฮะ มาอย่างแรงเลยทีเดียวครับผม นี่ฮะ ยืนเรียงกันครับผม ยืนเรียงกันไปฮะนิโกเบบี้ครับ
Dire.
ยืนเรียงกันไปฮะท็อปสันฟาดสามผมกระโดดเข้าไป อาร์ พี จับรวบสามผมสกีเวอร์กระชากสามตามด้วยบูคองกมานครับละลายหมดเลยฮะ จังหวะเปิดดีครับผมทางด้าน มังกี้คิงครับเข้ามาก็ยืนเกาเลยครับสเปกเตอร์เปิดร้อนมาเจอซุปเปอร์โนวาสับย้ำไปทริปเปิลคิวด้านมิดวันเลยครับทำแบบย้อนต่อครับไม่ไหวครับทางด้านเอสโจบกันไปแตกพ่ายผมก็เป็นทางด้านตัวของฝั่งทีม นะครับ OG ชนะไปในเกมแรกครับผม ยี่สิบห้านาทีเกมเร็วเลยฮะ ไม่ให้สเปกเตอร์ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียวครับ กดไป สิบสอง kill ครับท็อปสันมังกี้คิงมิดนะฮะ เจอกับทางด้านดู ก็กดดูยับยับเลยครับผมตีติดจริงอูมาซี่ครับผม แล้วก็เป็น combo นั่นเซฟครับ stun เซตได้ สอง ตัวนี้ อาร์ พี รวบได้สบายใจฮะ แล้วก็รวบใส่วูคองคอมมานด้วยฮะ แรงจะจัดนะครับผม เจอกันไปนะฮะ laning phase นี่ทางด้าน OG ดีกว่าเยอะเลยนะครับผม